สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มื้อนี้ก็เสร็จจากงานก็สิได้กลับบ้านแล้วเด้อจ้านี่ มื้อนี้มาจอกใส่ปุ๋ยเด้อจ้ามื้อนี้ กับเสียหญ้าออกพร้อม นี่ล่ะจ้า จอกหญ้าใส่ปุ๋ย ไปไปเบิ่งเจว่าเฮ็ดอีหยัง เสียหญ้าจอกใส่ปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยยูเรียผสมปุ๋ยสูตร บำรุงใบบำรุงต้นเนาะพี่น้องเนาะ อีกจักสองสามอีกจักสามเดือนจังค่อยมาใส่ปุ๋ยระเบิดหัวติแม่นบ่แม่นบ่นายมันมันจักเดือนระเบิดหัว โอ้อีกสามเดือน ผู้สีดก็สีดเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ผู้อั่นใส่ปุ๋ยเอาก็ใส่ผู้สีดหัวก็สีดว่าเถาะมันสิมีน้ำมันมันสิมีน้ำยาสีดมันเนาะบำรุงหัวจั่งซี้แหมโอ้เมื่อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เมื่อยแต่ว่าก็ดีอยู่มื้อนี้บ่แดดพอปานใดก็พอเฮ็ดอยู่เฮาก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้คือว่าหั่นล่ะนี่แหล้วผู้สิได้เงินหลายแล้วเบิ่งหญ้าบ่มีพอเส้นแหน่เทิงจอกเทิงเสียหญ้าเทิงใส่ปุ๋ยพู้นน่ะบ่แม่นผู้นี้ติสิได้เงินนะ <laughs> นี่ล่ะเอาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้านี่ นี่ นี่เพิ่นนั่นจอกหลุมแล้วก็เอาปุ๋ยใส่แล้วเพิ่นก็ถมก็เป็นอันเสร็จเลยล่ะจ้านี่หญ้าก็เสียพร้อม นี่ล่ะจ้าโอ้คือเฮ็ดดีแท้วะ
<laughs>
พู้นน่ะ
อืม เด้อพี่น้อง
ดีใจนะเออ
บ่มีเครื่องจักรก็ได้ใช้คนนี่ล่ะพี่น้อง
เออนั่นล่ะต่างออกกำลังกายเนาะพี่น้อง
ถ้ามีเครื่องจักรนี่บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้ดอก
อืม
<laughs>
เฮ็ดระบบนี้ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยอยู่แต่ว่าก็คุ้มแม่นบ่ใส่ปุ๋ยจั่งซี้แล้ว
มันจั่งได้กินเร็ว
ได้กินเร็วบักคักเลยจั่งว่า
ได้กินเร็วเลย
เกิดสุขุมแหมพี่น้องเอาน้ำหดเอาแหมป๊าดบ่คิดบ่ฝันเลยว่ามันสิเกิดสุขุมเนี่ยสามท่านกันพอดีพอดีเลย หาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ มื้อแลงนี่สงสัยฝนสิตกเพราะว่าฟ้าร้อง สงสัยฝนสิตกละจ้ามื้อแลงนี่ ปุ๋ยอั่นป่าอ้อยก็ใส่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วปัดมื้อนี้ล่ะ เดือนกรกฎาคมจั่งสิได้มาใส่อีก ฟ้าก็มืดมาแล้วเด้อจ้านี่ นี่สงสัยสิตก เร็วๆนี้ล่ะ สิได้พากันเมียบ้านละจ้าบาดนี้ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่พ่อแม่พี่น้องเด้อ สิได้กลับบ้านละพี่น้องหาเทียฝนตกห้ำเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกอันการติดตาม ผู้ที่กดติดตามให้ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อกราบสวัสดีจ้า